เนี่ยมาละ โอ้เนี่ยชนละ อุ้ยเชียร์เพื่อนระวัง เอาละครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมท่านเลยนะครับผมอยู่ผม Notegmv นุ้ยเช่นเคยนะครับผมกลับมากันใน เกม Battlefield นะครับผม Battlefield 4นั่นเองนะครับผมนะเป็นเกมสมัยไหนไม่รู้ละนะครับแต่ว่ายังฮิตกันอยู่ยังเล่นกันอยู่นะครับผมนะก็ วันนี้มาคนเดียวนะครับไม่ได้มากับเพื่อนไม่ได้มาใครเลยมาคนเดียวนะครับผมก็มาใน Battlefield 4 นะครับเป็นเกมที่ผมอยากเล่นมานานตั้งแต่เด็กละนะครับผมวันนี้ก็ในที่สุดก็ได้เล่นสักทีนะครับผมนะ ก็สำหรับวันนี้คลาสที่ผมจะเลือกเล่นนะครับ มันเป็นด่านเรือด้วยไม่มีรถถังมีแต่เครื่องบินกับเรือนี่ครับผมคิดว่าผมจะเล่นเป็น อะไรดี จะเล่นเป็นนี่แล้วกันนะครับในส่วนของ Engineer หรือไม่ก็ Recon 2ตัวนี่แหละครับผมที่ผมจะเลือกเล่นนะเพราะว่าเอาไว้ Engineer เอาไว้ยิงเรือนะครับส่วน Recon เนี่ยเอาไว้ยิง พวกคนทหารราบเนี่ยผมจะเลือกเล่น Recon ก่อนแล้วกัน ลุยกันเลย ภาพยังสวยเหมือนเดิมนะครับนี่คือเกมสมัยปี2016นะครับผมหรือเปล่าผมประจำไม่ค่อยแน่ใจนะครับ คิดว่าน่าจะ2016แล้ว อ้าวยังเอากล้องนี้มาอยู่เลยเนี่ย โอ้โห ใจเย็น อะไรวะ เนี่ยฮะมันสะใจตรงนี้แหละคือมันยังเป็นเกมที่แบบสมจริงอยู่นะฮะ โอเค โอเคเราบุกไปฝั่งนู้นใช่ไหม ผมจะขอหาจุดซุ่มยิง จุด ซุ่มยิงดีๆก่อนนะครับ โอ๊ย อะไรอ่ะ เนี่ยฮะคือ Battlefield มันจะมาหลายๆทางนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะ เขาเนี่ยจะวิ่งกันใช้รถใช้เรือจะยิงกันเนี่ยมันนะครับ โอเค ping ตอนนี้ผม ping อยู่ที่70นะครับเซิร์ฟญี่ปุ่นนะไม่ lag มากนะครับสำหรับคนที่เล่นมาก่อน หรือไม่บางทีจะประสบปัญหาแบบมีแต่เซิร์ฟ ping สูงๆนะแต่เดี๋ยวหลังๆมานี่ ping ค่อนข้างดีนะ เอาสูงไหมวะ แค่แท็กปืนไม่ค่อยหยอดนะ หลังมานี่คือเขาเรียกว่า อันนี้นะฮะ ping มันดีขึ้นเซิร์ฟหลายๆเซิร์ฟก็เปิดใหม่ขึ้นนะตอนนี้ผมเล่นอยู่ประมาณ 3-4 เซิร์ฟก็คือ ฮ่องกงจีนแล้วก็ ไต้ ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีไต้หวันนะครับผมเล่นอยู่เพราะแต่จริงผมเล่นผมมี อยู่ไม่กี่เซิร์ฟที่เล่นนะฮะก็มีแค่ Japan นะฮะญี่ปุ่นแล้วก็ไต้หวันแล้วก็ฮ่องกงเนี่ย3เซิร์ฟที่เล่น ผมจะเอาตัวนี้ก่อน มาล่า วิ่งไปทางมันวะ เห็นละเห็นละ เฮ้ย เออ ทำไมไม่ค่อยแรงเลยวะ มันไม่ตายเลย วน nice one kill เหลืองบน ตายยากตายเย็นใช่ไหม โอเคเพื่อนเราไปละ support ให้เพื่อน รออีกเดียวโอเคมาอีกตัวหนึ่ง nice กระสุนหมดลูกกระสุน โอเคเห็นกระสุนหยอดนะแต่ระยะนี้มันไม่ได้หยอดอะไรมากครับกระสุน เพื่อนตอนนี้ตัวหนึ่งเพื่อนข้างบน เอ้ยหอก็บินเล่นหัวดีจัง ต่ำไปหน่อย คือมันระเบิดบ้านเผากระท่อมได้ฮะ เอาวีจีไปงัดบ้านมันสุดยอด โอเครีบไปหน่อย มันจุกหลบ โอ้โหมันโดนไม่ตาย แล้วสุดท้าย โหลกระสุน ไปเพื่อต้องเปลี่ยนจุดซุ่มละ จะเข้าไปใกล้สักนิดนึงไปตรงเกาะหน้านี้นะฮะ วู้แม่งซัดกันใหญ่เลยตรงนั้น ไปเอาฝั่งกูออกเยอะเหมือนกันนี่ เนี่ยว่ายน้ำมือเดียวถือเป็นพก ไป เราต้อง support จุดดีนะฮะผมว่ารอบนี้เราน่าจะชนะแหละ อยู่ไหนเอ่ย hello อ้าวเรียบร้อย ตายไปหนึ่ง หมอเอ้ยมันหมอนี่ว่ะ หมอมันชุบหมอมันชุบหมอมันชุบ ไม่น่ารอดโดนฮอขนาดนั้น ไอ้เหี้ยใครตะโกนวะเหี้ยโคตรดังเลย ข้างบนข้างบนข้างบน อีกหนึ่งศพ ไอ้จุดนู้นเราโดนยึดมันอะ กะจะลองยิงแบบ quick scope ดูสักหน่อย เอาตรงส่วนคลาสที่ผมชอบเล่นที่สุดก็น่าจะเป็น sniper แหละฮะ เอาวิ่ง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 กันเอา แหม ผมบวกไม่ค่อยเก่งนะสำหรับพวกแนว Battlefield นี่เป็นแนวหน้านี่ต้องไปกับเพื่อนนะไปคนเดียวนี่สู้เขาไม่ได้เขามากันเป็นทีม ไอ้เชี่ยไม่เห็นกูวะ โอเคเพื่อนเรา อะไรได้ยินนะจ๊ะได้ยินนะวิ่งมาทำไม เอาเชี่ยศูนย์หมดโอ้โหไม่นะ ศูนย์มันเร็วสุดเชี่ยโอ้โหเชี่ยกูไปละไอ้สัตว์แม่งจรวดมาซะขนาดนั้น แอนเลย โอ้ปลดกล่องเลยว่ะปลดกล่องแบตกันทีเดียว เฮ้ยหลบดิ เอาเฮียล่วงเลยหลับ โอ้กระสุนใกล้หมดละเหลืออีก11 นัดมั้งน่าจะ11 นัด เช็ดโอ้เช็ด แม่งยิงข้ามมาอย่างนี้เลยนะ เช็ด เพื่อนไปไหนลุกขึ้นมาเออ Damn man โอเคมา ลองเพื่อนระวัง เราวิ่งข้ามไปเราวิ่งข้ามสะพานไป go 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 เฮียหงายลงน้ำเลย ลูกเอาเฮียแตก อ๋อลงน้ำคือชุบไม่ได้เฮียตายห่าเลย ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นยิงยิง เพื่อนต้องการยาเหรอไป โอเคเรามีหมอ2 คนนะตอนนี้ ไปเพื่อนไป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  ลองตามเพื่อนไปนะตอนนี้ เฮียเฮ้ยนกแก้วโอ้โห เชื่อเพื่อนตาย อุ้ยเชี่ย ไม่ทันละแม่งเอ้ยเพื่อนเราเอาสารมาละ ตรงไหน โอเค ตอนนี้ต้องรอเพื่อนบุกนะครับ เรือ boat boat โอ้โห Damn man นี่เข้าไป เพื่อนเราต้องไปเพื่อนเราต้องไป ตามเพื่อนไป Shit โอเคตาย ผมก็พอรู้สาเหตุอยู่นะครับว่าทำไมเขาถึงกลับมาเล่น Battlefield 4 กันนะเพราะรู้สึกว่ามันอะไรหลายๆอย่างมันโอเคอุ้ย อะไร มันอาจจะโอเคกว่า Battlefield 5 ครับ หนึ่งก็ในเรื่องของ Engine เก่านะฮะที่ คอมสมัยนี้ก็เล่นได้ละ ขึ้นมา bro โอ้ shit ฮอว่ะ โกเฮ้ยรู้สึกว่าพายุเริ่มมาละ รู้สึกเหมือนเดี๋ยวมันจะมีเรือมาชนตรงนี้นะผมไม่แน่ใจหรือเปล่าว่าน่าจะมีเรือมาชนตรงนี้แหละแต่ไม่รู้มาจากไหนนะอุ้ย กูฟ้าแม่งผ่านี่เลยเหรอ โอ้ shit โอ้พายุมาว่ะ โอ้เฮียพายุ มาแล้วพายุเว้ย ระเบิดว่ะ เนี่ยคือผมชอบความอะไรที่มันแบบ สงครามแล้วมันมีอะไรที่มันน่าตื่นเต้นตลอดนะ Battlefield พอพายุเริ่มมาละ เริ่มหมุนแรงขึ้นหมุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขอระยะไกลโอเคไม่โดน พายุเริ่มมาแล้ว ผมจะขอดูตรงนี้ก่อนนะครับไม่แน่ใจว่ามันจะมีเรือมาชนหรือเปล่านะผมอยากดูให้แน่ใจก่อนสักแป๊บหนึ่งนะ เอาพังแล้วเอา ฮอกูอย่าลงน้ำนะนี่ไงมาละ เอาหมอเอาไปเนี่ยเรือ เดี๋ยวมึงระวังเฮ้ยมึงไปไหน เอา เนี่ยมาละ โอ้เนี่ยชนละ อุ้ยเชียร์เพื่อนระวัง อุ้ยโหจักไม่เห็นครับ แม่งมายังไงวะเฮ้ย เชี่ยมีโล่วะ เฮ้ย เนี่ยนี่คือเรือที่ชนเมื่อกี้นะ ลองลงมาดู ฮ่าฮ่าเฮ้ยมีโล่วะ โอเคไปได้เวลาแทงให้เพื่อนนะ โอ้กล้องจับความร้อนมาใส่ด้วยนะครับ ไอ้แม่งมีโล่ว่ะเอาเรื่องเลย โก ไป ผมไม่รู้ว่าโล่มันทำกันอะไรได้บ้างนะโล่ไม่ค่อยรู้เหมือนกันว่ากันอะไรได้บ้างหรือเปล่า ไปวิ่งไปไอ้ที่ไม่มีใครมากูเลยเหรอ ตาย ใช่มีไหม ไม่มีนะ อ่ะปลดปืนเลยว่ะ <laughs> เฮ้ยปลดปืนเลย เดี๋ยวกันเอาข้ามไป โอเคตอนนี้ฝั่งเขาเหลือจุดเดียวนะเหลือแค่จุดเดียว มาเอาให้หมดเลยอ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาดิ ไม่โดนอะไรเลยโลศูนย์ก่อน ไม่โดนเหี้ยเลย โว้ย เดี๋ยวต้องนอนอย่างงี้ว่ะ มา โอเค เชียร์เพื่อนตาย โอเคเอาไปเอากระสุนไป ขึ้นมาอีกแล้วโหลกระสุนอยู่เฮ้ย หลบก่อนหลบก่อนเพื่อนหลบก่อน ตายเชียร์แม่งมาอย่างงี้ Oh shit หมอกูต้องการนี่เว้ยหมอ ตาย อ้าวเรียบร้อยนะครับชนะไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะสำหรับแมตช์แรกที่เราเล่นไปนะก็ชนะไปที่เรียบร้อยแล้ว